หลังจากอยู่กับอ่าคุณอาแอดประมาณหนึ่งปี
หนึ่งปีครับ
แล้วหลังจากนั้นเดินทางยังไงต่อบนเส้นทางสายนี้
เอ่อก็ทีเนี้ยผมว่า เดินทางซื้อขายพระเครื่อง
ครับ
มาตลอดแต่มีอยู่ช็อตหนึ่งที่เราเคยได้เครื่องรางชิ้นหนึ่ง
คือคือหนึ่งปีแล้วออกท่องยุทธจักรเลยเหรอ
ใช่
เดินสนามพระเลย
ใช่ ใช่ครับใช่
โอ้โห
อ่าแต่ก็บางทีก็ เป็นเป็นบ้างอะไรบ้างนะครับก็
ครับ อืมอืมอืม
จะได้พื้นฐานสำหรับแกมาค่อนข้างเยอะ
ออกคนเดียวหรือว่ามีเพื่อนไปด้วย
ก็อาจจะมีเพื่อนด้วยนะครับตอนนั้นก็ค้าขายก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับไปไปด้วยกัน
อ่า ไม่รู้สึก ไม่รู้สึกว่าแบบ อู้ไม่ไม่กลัวเหรอครับเพราะว่า หรือณวันนั้นพระเก๊มันยังน้อยมากยัง
อืม พระเก๊มีไม่เยอะครับมันห่างเยอะ
อืมอืม
บางสิ่งบางอย่างดูตาเปล่าดูหน้าดูพิมพ์
ครับ
กับพระเก๊ยังยังห่างกันครับถ้ามาชนกันปุ๊บห่างกันเลย
อืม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  อ
อ่าอะไรอืย่างเงี้ยครับก็มีการซื้อขายเรื่อยมาตลอดมานะครับ
ม ครับผม ครับครับครับ
แล้วก็ คือเครื่องรางเราก็เล่นแต่สมัยก่อนเนี่ยอาเขาบอกว่าเครื่องรางบางคนก็บอกเครื่องรางเนี่ย
ครับ
ไม่ค่อยเล่นกันหรอก
อืม
ใครเล่นก็ตายไปครึ่งตัว
อ่าใช่ใช่เล่นเครื่องรางตายวิ่งตัวฮะ
อ่าเคยได้ยินใช่ไหมครับอ่าเพราะราคาเครื่องรางอ่ะคือคนยังไม่เข้าใจ
ครับ
ก็ไม่กล้าเล่นไม่กล้าซื้อกัน
อืม
นะครับแต่อีกอย่างหนึ่งบางคนเนี่ยซื้อพระองค์หนึ่งซื้อแสนหนึ่งเฮ้ยลดหน่อยสิลดหน่อยอย่าลดเลยเอาเครื่องรางไปชิ้นหนึ่งแล้วกันเป็นของแถม
ครับ อืม
เครื่องรางสมัยก่อนเลยกลายเป็นของแถม
ครับ